สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศก็ขอทักทายสบายดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าเด้อเนาะ กะมื้อนี้ก็สบายดีกันอยู่ในบรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าสิพา อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะไปหา อ่าน้องสาวกระลอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อ่า พอดีว่ามื้อนี้ก็แม่น้องมินตาก็ได้เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้อาณาทางแฟนของเพิ่นเนาะที่อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยจึงใดก็แม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจ ให้ทางแม่น้องมินตาได้เป็นสื่อกลางสะพานบุญในครั้งนี้จึงใดก็ขอให้อ้ายจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงบ่ว่าสิหาเงินหาคำอันใดก็ขอให้ร่ำให้รวยเฮ็ดธุรกิจเหตุการณ์เฮ็ดงานอะไรก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็สิได้ไปมอบเงินให้เพิ่นพี่น้องเลยก็ หลายสมควรอยู่ได้พี่น้องเลยจึงใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นแล้วก็ติดตามน้ำกันเนาะว่า อ่าสิเป็นเงินเท่าใดพี่น้องเลยก็ถือว่าหลายสมควรอยู่ ถ้าว่าไล่เป็นเงินกีบลาวก็ได้เนาะก็จึงใดก็ไปติดตามรับชมน้ำกันเด้อพี่น้องเลย โอเคเข้าไปกันเลย โอเค พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเทือนของน้องกระลอกเป็นที่เฮียมห้อยแล้วโอ้รถไถเพิ่นสิไปทางใดเด้มื้อนี้เนาะ สงสัยเพิ่นสิไปอะนะสีขาวบ่นี่ว้าบุญจันทร์ สบายดีลูก สิไปตลาดบ่ โอ้จะเอาข้าวไปสีได้นี่เนาะข้าวไหม้บ่นี่ฮะ ข้าวไหม้เพราะเต้น้องกระลอกบุญจันทร์ได้กินข้าวไหม้แล้วอันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย แดดก็ออกแต่เช้าๆมื้อนี้ แม่น้องมิตามาเฮือนของน้องกระลอกมา อ่าเอาเงินมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยจังใดกะสิเป็นเงินเท่าใดกะไปติดตามรับชมน้ำกันเด้อเนาะ อ๋อเตอ ถือกระตุกอีสังเด้บุลุงพุ่งพั่วบัดนี้
ชื่อน้ำมัน
โอ้
มาแก่
มาแก่ข่าวบ่
แก่ข้าวพ่อ
น้องมิตาก็มาฮอดเทือนน้องกระลอกเป็นที่เหียบห้อยแล้วเนาะอยู่ในบรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ้ย ก็เฝ้าไปเวียกไปการกันเลย อ่ามาหาน้องกระลอกแต่เช้าๆมานี่ <laughs> สบายดี เลย เฮ้ยสบายดีสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยอ้อ
สบายดี
เฮ้ยแม่เข้ามา
มาพี่บุญจันทร์
มานั่งน้ำกันโอ้พี่น้องเลยมาหลินน้ำบุญจันทร์แต่เช้าวันนี้บุญจันทร์เลยโอ้ยเป็นได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหรอบ่
เกี่ยวเขาแหละหากระชงมือชามมื้อนี่แหละเกี่ยวเขา
เออข้าวอันนั้นพันสิบเอ็ดบ่
แม่นเขาพันสิบเอ็ด
อืม
มันสิไก่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำน้องกะลอกกะแม่นพี่น้องเอ้ยมาอันน่ะเอาข่าวดีมาให้เพิ่นกะแม่น <laughs> เกี่ยวข้าวแล้ว
แม่น
ยังหลายบ่น้องกะลอกเกี่ยวข้าว
โอ้ยหากะเกี่ยวข้าวได้สิบปลายไร่นะ
อืมจ้างคนนำบ่
ว่าสิจ้างหั้นแหละว่ะ
โอ้สิจ้างนำวันเท่าใดก็จ้างเดี๋ยวนี้นะ
วันละแสนว่าหมู่จ้าง
คือว่าแสนซาวก็มีบ่
แสนซาวก็กินข้าวตัวเองว่ะ
กินข้าวเจ้าของเอง
กินข้าวอันพวกอันที่ที่เราจ้างหั้นแหละ
โอ้อันน่ะถือไปเองกินเอง
แม่น
อืมถือเจียวพริกหมกพายไปแล้วสิเนาะ
แม่น
อ่าจ้ะนอนอยู่บ้านบ่เมื่อคืนนี่นะ
นอนอยู่บ้าน
อืมพากันสิไปไสมื้อนี้น่ะคือเตรียมตัว
ว่าสิไปสีข้าวแล้วไปหาซื้อส่งเสื้อให้ลูกเลยว่ะ
<laughs> อ่าสีขาวสีน้ำเลยเนาะสีขาวไหม้แล้วบ่บัดนี้
แม่น แม่นสีข้าวใหม่ตีวานซืนนี่
อ๋อตีเอาบ่ซั่น
แม่นตีเอา
อยู่หน้าน่ะพากันตีเอา
แม่นตีเอาพอได้ไปสีกิน
อืมตีพอได้สีก่อนเนาะหรือว่าที่เหลือแล้วไว้ปั่นบ่
แม่น แม่นที่เหลือไว้ปั่น
อืมปั่นรถใหญ่เนาะ
แม่น
บ้านเฮาก็ปั่นรถใหญ่ก็เท่าใดก็น้องก็ลอกปีนี้
ซาวถอดสอบ
อ่าซาอาซาน่ะถอดเท่าใด
ถอดสอบหนึ่ง
อืม
ผู้ลางคนก็ซาวห้าถอดสอบหนึ่ง
ซาวสอบและถอดสอบหนึ่ง
แม่นก็ยังเหลือสิบ้เก้าผู้ลางคนก็ซาวห้าถอดสอบหนึ่ง
โอ มีอยู่บ่ซาวห้ากะ
ม
โอ้เอาอะไรคันตัวซาวห้าไว้แล้วสิเนาะ
ี ผู้ซาวห้าเพิ่นบ่มีคนขนบัดนี้
บ่มีคนคน
แม่น
เฮาเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
อืมกะกะเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นก็คือสิว่านั่นเนาะย้านแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นหั้นแหละโทรศัพท์เจ้าบ่
แม่น แม่น
โอ้รับแล้วไหมรับก่อนก็ได้ มาหาน้องกะลอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้ายบ่โทรมา
แม่น
เออเพิ่นสิเกี่ยวข้าวถามมื้อนี้อยู่นาน่ะ
พ่อ
โอ้พ่อเราอยู่นา
แม่น
คิดว่าเพิ่นน่ะนะสิส่งสการมื้อนี้บ่แม่นเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่น
แม่น
บ้านเฮาก็มีคนน่ะเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยก็
แต่กี้ว่าสิส่งวานนี้ว่ะ
อืม
บัดผู้ใหญ่เพิ่นว่าโอ๊ย แม่ แม่ผู้เดียวต้องปะไว้หลายมื้อว่ะ
ก็แม่นแล้วเนาะเราผัดเป็นคนเฒ่าคนแก่หั้นนะเนาะก็เลยเอาไว้หลายมื้อแน่
แม่น แม่น พ่อเฒ่าหั้นแหละเว้า
อา
โอ๊ยว่ะ แม่คนเดียว ตายมื้อนี้มื้ออื่นสิเอาไปถิ้มแล้วมื้อวันเสาร์พู้นเลาว่าปะไว้หลายมื้อหลายคืนเลาว่า
<laughs> เอาไว้งันไว้หยังกันก่อนเนาะหลายมื้อหลายคืนก่อนก็
แม่น
ที่จริงก็อันนั้นเราก็เป็นคนเฒ่าหั้นนะเนาะ
แม่น
เราก็เจ้าก็เลยแบบลูกหลานก็เลยอยากเอาไว้หลายมื้อหลายวันคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็มามื้อนี้ก็เอาข่าวดีมาให้น้องกระลอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็แฟนเพิ่นฝากเงินมาให้ ทางน้องกระลอกเพิ่น แต่เด้เงินก็หาก็เด้อบัด มื้อนี้เอาเงินมาให้น้องกระลอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าจำนวนเงินก็มีอยู่ ห้าพัน บาท หากไล่เป็นเงินกีบลาวก็จักเท่าใดเดี๋ยวนี้แม่น้องมิตาก็บ่ได้ค่อยไปตลาด
แม่น
ก็ถือว่าสูงอยู่เด้เนาะน้องกระลอกเนาะ
โดย
ห้าพัน บาทก็ได้แต่ก่อนนี่หกแสนกว่าแล้วบ่ฮู้ว่าตอนนี้จักเท่าใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินนี่ก็แต่ละมื้อก็เรทเงินก็บ่คือเก่าเนาะ
แม่น อยู่ร้านบ้านเราก็หกแสนสี่
หกแสนสี่บ่อ่าแสดงว่าอยู่
แม่น อยู่ชิโนย้านหกแสนห้าหกแสนหกพู้นจ้ะ
อยู่ในเมืองนี่ ยันยันกลัวอยู่
แม่น
พูนเนาะ ก็เรทเงินก็สูงแต่ละมื้อหั้นนะพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็
มื้อลงมื้อขึ้น
บ่คือเก่าเนาะน้องก็เลาะ
แม่น
หากคือหากคือว่าแล้วนี่พันหนึ่งนี่ก็เบิดข้าวเดียวได้ไปซื้อ <laughs> เอาเพราะว่าเครื่องแพงหั้นนะพี่น้องเอ้ยอย่าคือเงินเฮียนี่ได้ไปตลาดก็ได้
แม่น ของแพง แม่น
ขนาดว่าอ่า
ด้ามแสนสองแสนบ่ไปก็อย่านำบ้านเราก็ยังสองอย่างสามอย่างก็เบิดแล้ว
ขนาดว่าเฮาเข้าห้านนี่ข้าวเดียวก็ยังเบิดเนาะ
แม่น
เบิดไวหั้นนะ อ่าฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นสิฝากเงินให้
รู้
โอ้เพิ่นฮู้อยู่เด้พี่น้อง
แม่
<laughs> ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ
น แต่กี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่อยากบอกก็โอ๊ย
อ่า
คนเก่าก็คือเก่าหั้นแหล้ว
<laughs> เพิ่นว่า อ่าน้องก็ลอกอยากกันนะจ้างคนอ่าเกี่ยวข้าวก็จ้างผัวซั่น
แม่น
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามใจซื้ออยู่ซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่อ่ะนะลูกสู่เต้ากินก็สุดแล้วแต่น้องก็ลอกว่าซั่น
โดย
เป็นจังได๋ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
โน่เนาะเงินตั้ง ห้าพัน บาทพุ่นเนาะ
แม่น
<laughs> ซ้ำมานะ ไปหานี่ก็ได้
แต่ไปเกี่ยวข้าวมื้อละแสนก็เบิดเดือนก็ยัง
โอ้
ได้แต่
พันหนึ่งนี่ไปหาเกี่ยวข้าวนี่โอ้
สามมื้อหกมื้อพู้นแหละหกมื้อพู้น
หกมื้อพอแล้วเนาะหกมื้อพอแล้วเมื่อยสมควรอยู่ก็เล่าไว้ก็ทางอ้ายเพิ่นฝากให้นี่ก็ได้ก็รู้สึกดีใจเนาะ
แม่น แม่น
ก็ภูมิใจบ่ที่เพิ่นฝาก
ภูมิใจที่เพิ่นฝากเงินมาให้
ภูมิ แล้วก็ได้คุยกันทุกมื้อบ่ซุมื้อนี่
คุยกันคุมื้อบ่ได้คุยแต่คืนนี้แบตบ่มีสากแบตไว้เลยจน
โอ้ แบตมาแบตเบิดเนาะแบตเบิดแบตบ่ค่อยดีคือว่าแล้วอยู่ในอยู่หน้าเฮาก็บ่บ่มีไฟฟ้านะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แบตก็มาเบิ่งตอนสิบเอ็ดโมงนี่แปดสิบเก้า บัดมาเบิ่งเช้านี้ยังเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แบตบ่ค่อยดีบ่
แม่น แบตมันบ่เข้า
คือว่าช่วงนึงนั่นเป็นได้ใดก็โทรศัพท์จ้ะ
มันแชตหากับเราบ่ได้เลยลบถิ้มบัดนี้ลบแชตถิ้มลบเฟซถิ้มแล้วโหลดออกมาใหม่บัดนี้
อ๋อ โอ้ลบเฟซลบแชททิ่มจักมื้อก็บ่ได้ติดต่อหาเพิ่นนะ
แม่น มื้อหนึ่ง
โอ
สองมื้อ้พู้นแหละมื้อที่สอง
มื้อหนึ่งสองมื้อ
มื้อที่สองแชตหากันได้
อืม บ่นะเป็นจั่งใดบ่ได้ติดต่อก็หากันสองมื้อบ่ได้คิดฮอดกันบ่
ก็คิดฮอดอยู่
<laughs>
เฮ็ดแนวใดมันเป็นไป
แล้ว แล้วเพิ่นก็เข้าใจอยู่บ่ทางเพิ่นน่ะ
แม่นเข้าใจ
เออ แล้วเพิ่นก็โทรทางเบอร์เด้ โทรได้บ่บัดแล้วเพิ่นโทรทางเบอร์ได้บ่
โทรทางเบอร์ก็มีแต่ว่า มันให้ใช้เลขศูนย์เลขศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นอัดเสียงมาน่ะ
เออ ก็เลยติดต่อบ่ได้คือเก่า
แม่น
เออ เพิ่นติดต่อหากันบ่ได้สองสามมื้อพี่น้องเอ้ยช่วงหลังค่ะเพราะว่าโทรศัพท์น้องกะโลกมีปัญหาหน่อยหนึงเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้ใช้ปกติแล้ว
โดยใช้ปกติตอนนี้
อืม ก็ โอเคแล้วเนาะก็คู่ของเพิ่นนี่ถือว่า อ่า ถือว่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ในบ้านแม่น้องมินตานี่ก็ยังแต่น้องกะลอกนั่นแหละตามเบิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะว่า
โดยแม่น
คือครูอนาของน้องเต็มนี่ก็จักเป็นจังใดบ่ลองจองจอยไปแล้ว <laughs> ก็ยังแต่น้องกะลอกนี่แหละก็รู้สึกดีใจนำเพิ่นที่แบบว่าความรักของเพิ่นยังมั่นคงหั้นนะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากความคิดถึงอ่าคิดฮอดคิดถึงทางอ้ายแหน่เด้อเนาะให้สู้ๆน้องกะลอกคือกันเด้อ
โดย
อ่ามีหยังสิเว้านำอ้ายเพิ่นบ่
ก็
ขอบบุญขอบคุณบ่
โดย
อยากขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นก็ขอบใจเพิ่นเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเงินจำนวนนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้เนาะก็เลาะ
โดย แม่น
ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นแหน่เด้อ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่อยู่อุบลที่ฝากเงินมาให้น้องกะรอกใช้อีกแล้วห้าพันให้อยู่ดีมีแรงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้มีพยาธิโรคาให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงหั้นแหละ หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวย
ร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเฮงๆหมานๆเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ได้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะน้องกะลอกเนาะ
โดย โดย
ฮักแพงกันตลอดไปบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอแต่ว่าเฮานับถือฮักแพงกันก็
แม่น
อ่าส่งความคิดฮอดคิดถึงหากันแต่ละมื้อแต่ละวันก็ถือว่าบุญวาสนาเฮาก็ถือว่าโอเคแหละได้ส่ำนี้ก็ได้เนาะ
โดย แม่น
จังใดก็สู้ๆเด้ออ่ามาฮอดนี่ก็ถือว่าโดนสมควรแล้วสิให้ทางน้องกะลอกเพิ่นก็อ่าสิไปเวียกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิไปสีข้าวเนาะน้องกะลอกเนาะ
แม่น ไปสีข้าว
โดยขอให้เดินทางปลอดภัยไปทางใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลทางอนาอ้ายก็อยู่ทางนั้นก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดยมาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปพ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเด้อขอบคุณีขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมอันใดบ่สมมาพาควรทางเฮาแล้วก็น้องก็ลอกต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยไปพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด สบายดี